สวัสดีครับ วันนี้นะครับบูมจะมาสอน ตัดภาพพื้นหลังยังไงให้เนียนๆนะครับมา เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน อันดับแรกนะครับ คือเข้าไปที่ Google ก่อน เข้าไปที่ Google ของโทรศัพท์ทุกคนเลยนะครับ แล้วก็กดคำว่าค้นหา R E M O V E E นะครับ สมมุติถ้ามันขึ้นหน้านี้นะครับ ให้ทุกคนกดไปที่อันแรก บรรทัดแรกนี้นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นหน้านี้มาให้เรา แล้วเราก็กดคำว่าดาวน์โหลดภาพ แล้วเราก็เลือกรูปของเรามาได้เลย1รูปนะครับ เราอยากจะใช้รูปไหนอะไรยังไงก็คือเลือกมาเลย อย่างวันนี้บูมจะใช้รูป นี้ละกัน สมมติเลือกรูปนี้มาก็กดคำว่าเสร็จสิ้นด้านบนนะครับ มุมบนขวามือเลยคำว่าเสร็จสิ้น แล้วก็รอ เราก็จะได้ภาพพื้นหลังแบบเนียนๆแบบนี้เลย แต่อย่าเพิ่งตกใจไปเห็นรอยขีดๆเรากดดาวน์โหลดก่อน ดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราก็ ไปที่แอปนี้ ไปดาวน์โหลดแอปนี้มาอีกหนึ่งอัน นี่ ยางลบพื้นหลังนะครับ ยางลบพื้นหลังไปดาวน์โหลดมาด้วยนะครับ ก็กดเข้าไป มันก็จะมีโฆษณานั่นแหละ มันมีทุกรอบกดคำว่าปิดไป แล้วก็คำว่ายางลบสีส้มๆตรงนี้นะครับ กดไปเลยครับ แล้วเราก็เลือกรูปภาพที่เรา ลบภาพพื้นหลังมาเมื่อกี้ แล้วก็กดมุมบนขวามือนะครับ เครื่องหมายถูก มันก็จะได้เป็นหน้านี้มา ไม่ต้องทำอะไรเลย เห็นคำว่าขนาดไหมครับ ให้เราเพิ่มนี่ มันจะเพิ่มลดได้ ให้เราเพิ่มสุด แล้วเราก็เอา2นิ้วของเราจิ้มไป แล้วก็ซูม ประมาณนี้ โอเค เอา2นิ้วเราจิ้มหน้าจอพร้อมกันนะครับ แล้วก็ขยายซูมนะครับ เดี๋ยวลองทำดู ทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ลบตรงนี้ออก นี่ บูมก็จะลบส่วนเกินออกนะครับ แล้วก็2นิ้วซูม2นิ้วซูม กดพร้อมกันแล้วซูมนะครับ มันก็จะได้แบบเนียนๆ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ กดติดตามให้บูมกันเยอะๆเลยนะครับ เดี๋ยวบูมจะหาอะไรดีๆแบบนี้มา บอกอีก พอเสร็จแบบนี้เสร็จแล้วเราก็กดคำว่าต่อไปมุมบนขวามือเหมือนเดิมนะครับ ต่อไป แล้วก็กดมุมบนขวามือเหมือนเดิมคำว่าเซฟ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภาพพื้นหลัง ง่ายมากๆ ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยแถมยังตัดเนียนอีกด้วย แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องบูมด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามกันเยอะๆเลย เดี๋ยวคลิปหน้าบูมจะทำคลิปดีๆ แบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย